ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมเอาพระ พิมพ์ พระประธาน ครับปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง แกะแม่พิมพ์โดยช่างหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่นะครับ เป็น พิมพ์ พระประธานจำลองมาจาก พระประธานในอุโบสถวัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์ที่สวยงามนะครับผมก็คัดเอาพิมพ์ที่ว่ามีความเก่ามีความยุบความแยกความเก่าให้ให้หลักธรรมชาติออกมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับจะได้รู้ว่าพระเอาลงมาหลายๆคลิปคือไม่เหมือนกันนะครับคือจะได้เปรียบเทียบว่าพระนี้ท่านเขาแกะหลายหลายบล็อกแม่พิมพ์นะครับนะครับคนเดียวแกะแต่แกะละแกะหลายบล็อกแม่พิมพ์ก็มีความแตกต่างกันครับบางทีมีคมมีชัดมีเส้นสังกติใหญ่สังกติเล็กนะครับแล้วก็มีลำคอสองเส้นสามเส้นนะครับมีไม่เหมือนกันนะครับนะครับคือท่านก็คืออย่าไปยึดยึดติดตรง ความชัดเจนของ ตำหนิมากครับเราให้ท่านท่านมาดู ความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับของพระ จำตรงนี้ให้ได้นะครับให้ได้พอเราได้ตรงนี้เสร็จนะครับเราถึงมาดูพิมพ์พิมพ์ว่าไปเข้าพิมพ์อะไรนะครับเพราะเป็นพิมพ์ใช้มือไม่ใช่ใช้คอมพิวเตอร์ไม่ใช่ใช้บล็อกโรงงานอุตสาหกรรมนะครับนี่เป็นมือล้วนๆนะครับนะครับแล้วก็แกะแม่พิมพ์ก็แกะกันหลายบล็อกนะครับแล้วก็กดกันก็กด มีกดแรงกดตื้นแล้วก็การผสมเนื้อพระมีความหนืดมีความเหนียวความหนืดไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ติดมาไม่เหมือนกันชัดเจนไม่เหมือนกันนะครับเราแล้วก็พระมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีก็มีการเหี่ยวหดอย่างนี้ครับมีการเหี่ยวนี่คือเหี่ยวธรรมชาติครับ นี่คือการเหี่ยวธรรมชาตินะครับธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับองค์นี้ อ่าเส้นกำไลทองเส้นกำไลคอหรือเส้นคอยาวลึกออกมานอกข้างนอกเลยครับนี่ครับ ออกมาด้านนอกเลยครับนี่ครับมีเส้นตัวนี้ อ่าเส้นสังกติเล็กนิดเดียวครับเล็กมากครับเห็นไหมครับนิดเดียวครับแค่นี้ครับเท่ากับสิงหนึ่งเลยครับเล็กเดียวครับนะครับ เล็กมากนะครับนี่ครับแขนด้านนี้เห็นไหมครับจะเล็กแล้วนี่หัวไหล่จะเล็กต่ำตรงนี้ครับ แต่หัวไหล่ตรงนี้จะยุบนะครับนะครับอันนี้ไหล่ใหญ่นะครับ ลำคอตรงนี้ตรงลงตรงใต้อันนี้ครับก็คือจะ นี่ครับตรง เลยหน้าอกขึ้นไปกันนี่ครับตรงนี้ครับร่องจะมีร่องเล็กๆน้อยๆครับนะครับนะครับบางองค์ก็ชัดเจนนะครับตรงนี้ครับเส้นนี้สีนะลางๆครับนะครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับนะครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับแต่ก็สวยงามครับแบบธรรมชาตินะครับเส้นตรงนะครับสวยครับ นะครับนี่ตัดตรงเลยครับนี่ครับนี่ครับ คือไม่เหมือนกันนะครับบางองค์ก็เฉียงนะครับบางองค์ก็เฉียงหน่อยล่องนะครับไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่บล็อกแม่พิมพ์นะครับนี่คือเรียกว่าพิมพ์พระประธานพิมพ์ที่หนึ่งนะครับ เป็นจำลองมาจากไทยเอาแบบมาแล้วก็แกะแม่พิมพ์ นะครับ จาก รูป พระประธานใน อุโบสถวัดระฆังนะครับนี่ครับสวยงามครับดูไว้ครับท่านดูไว้ครับนะครับเส้นเล็กนิดเดียวครับเห็นไหมครับ นิดเดียวครับเห็นไหมครับ คือเราเราต้องดูเปรียบเทียบให้เป็นครับให้ดูหลายๆแบบนะครับแค่นี้เองครับเนี่ยเส้นแค่นี้เองนะครับเล็กๆเองครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็คือคือบล็อกหนึ่งไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันแล้วก็จะมีเส้น นี่ครับ วันนี้ครับ ดูครับนี่ครับเส้นคอท่านมาถึงนี่เลยครับเห็นไหมครับคือไม่เหมือนกันนะครับคือคนละบล็อกแม่พิมพ์นะครับเป็นพระแท้แต่คนละบล็อกแม่พิมพ์นะครับ เพราะเนื้อนี้เป็นเนื้อ เนื้อพระให้ดูเนื้อเป็นหลักนะครับเนื้อพระดูความเก่าดูการเปลี่ยนแปลงครับแล้วดูข้างหลังนะครับคือดูพยายาม ท่านต้องจำให้ได้ครับนี่คือถ้าเป็นพระสร้างสองสี่หนึ่งสี่นะครับด้านหลังพระจะยุบย่นอย่างนี้ครับแล้วก็เป็นเป็นชั้นเป็นเป็นคลื่นนะครับเป็นคลื่นนะครับ คล้ายๆคล้ายๆพิมพ์หวีเสนียดนะครับแต่ไม่ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์อย่างนี้ครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับในในยุคนี้ครับจะมีสูงมีต่ำมีการเหี่ยวการหดอย่างนี้ครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับพระพิมพ์นี้ครับพิมพ์นี้นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับดูไว้นะครับ นี่คือเป็นลักษณะของพระสมเด็จคลังสร้างสองสี่หนึ่งสี่จะเป็นลักษณะนี้ครับเป็นลักษณะอย่างนี้ดูไว้นะครับท่านพยายามดูดูแล้วพยายามดูแล้วก็ไปเทียบเคียงนะครับเทียบเคียงในตำรานะครับหรือในตำราวัดระฆังนะครับเดี๋ยวผมเอาแบบให้ดูก็ได้ครับมีรู้สึกจะมีแบบวัดระฆังอยู่ครับ ได้แล้วครับใกล้มือด้วย นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับ เขาเป็นคลื่นนะครับนี่ครับคลื่นนะครับลักษณะเดียวกันครับ นะครับพยายามพยายามดูครับนี่นี่ครับ นะครับพยายามดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับคือ มีหลายรูปแบบนะครับ เนี่ย คลื่นอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่คือวัดละหนังสือวัดระฆังนะครับ นี่ครับ นะครับดูคลื่นไหมครับเป็นลักษณะนี้ครับดูองค์นะครับ คือคล้ายกันครับเพราะทุกองค์ไม่มีเหมือนกันละครับ รูปแบบจะไม่คล้ายกันครับนี่ครับ เป็นลักษณะนี้ครับดูไว้นะครับ ดูไว้นะครับนี่คือ ด้านหลังวัดระฆังจะคล้ายๆกันออกมาคล้ายๆกันหมดนะครับ นี่ครับนะครับดูไว้ครับ นะครับทุกองค์ครับ เราเดี๋ยวนี้ผมต้องเน้นนะครับต้องเน้นบางทีบางท่านไม่ ไม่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 เข้าคือบางท่านยังไม่มีตำราไม่มีไม่ไม่คือได้ฟังได้แต่ฟังครับ บางท่านไม่เคยมีภาพยืนยัน วัดระฆังหนังสือวัดระฆังนะครับทั้งก็ ที่นี่เราจะมีทั้งตำราอ้างอิงประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ และหลักธรรมชาตินะครับอ้างอิงหลักธรรมชาตินะครับ เราก็พยายามให้ท่านเป็นนะครับ สมัยก่อนผมไม่มีเครื่องไม่มีอะไรนะครับ เราต้อง จำอย่างเดียวครับจำอย่างเดียวครับนะครับ แล้วก็ดีหน่อยเราจำพุทธคุณได้ครับมันต้อง เราก็จะได้คือการจับพุทธคุณมันจะดูก่อนนะครับรู้ก่อนเลยครับว่าแท้ไม่แท้นะครับ นี่คือด้านหลังของวัดระฆังนะครับนี่ครับเป็นลักษณะนี้ครับทุกองค์นะครับ มีครับมีเป็นเส้นอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ คือเราเป็นเม็ดหดหดหดเหี่ยวเหี่ยวอย่างนี้ครับ ในลักษณะของพระสมเด็จระฆังนะครับดูไว้นะครับ นี่คือเราเอาพิมพ์ที่แบบว่า ให้มีความเก่านะครับมีการชำรุดมีการแตกมีการคือติดบ้างไม่ติดบ้างให้ท่านดูท่านจะได้เข้าใจครับของท่านเห็นแต่พิมพ์ที่เขา เอาพิมพ์แต่สวยๆลงมาให้ดูนะครับ เราต้องมีพิมพ์ที่ มีการ ย่นยับยับมีนี่ครับ มีการเกิดนี่ครับเหี่ยวหด เปลี่ยนแปลงนะครับธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ เปลี่ยนแปลงทางทางธรรมชาตินะครับดูครับ นี่ครับก็เป็นลักษณะนี้ครับคือเราจะเอาให้ท่านเรียนรู้ด้วยหลักธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงของพระสมเด็จคลังเป็นยังไงนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะลงขยายให้ดูนะครับ สวยงามครับดูครับ แทบไม่ติดเลยครับพอขยายมาครับนิดเดียวครับนะครับ นิดเดียวครับเดี๋ยวเส้นลำคอท่านไหมครับ นิดเดียวครับเห็นไหมครับไม่เหมือนกันละครับนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับดูครับ เรียกภาพพิมพ์พระทานนะครับจำลองมาจาก พระประธานใน อุโบสถวัดระฆังนะครับ สวยงามครับดูครับ เราจะดูการเปลี่ยนแปลงนะครับในการเปลี่ยนแปลง ธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการยุบมีการเหี่ยวมียุบมียับ มีย่นมีเก่านะครับ นี่คือการการเก่าเก่าจริงๆครับ คือการเก่า เขาต้องเก่าจริงๆครับ เพราะอย่างนี้แตกลายสังกะโลกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีภาพเก่า อย่างนี้คือ คือของเราแบบเขาไม่ค่อยทำครับเพราะเขาทำก็ทำไม่เหมือนครับเขาจะแตกใหญ่ๆครับเขาจะแตกเล็กๆๆอย่างนี้ไม่ได้ครับแล้วที่แตกชั้นล่างเลยครับ นี่ครับชั้นล่างเล็กๆนะครับดูลายสังกะโลกครับ เล็กๆนะครับดูครับ นะครับสังกะสีไม่ค่อยชัดครับนะครับมีเล็กๆนะครับนะครับ คือไม่เหมือนกันครับถึงบอกว่าคือพระสมเด็จคลังไม่มีการไม่คือว่าเราจะมาชี้ตำหนิไม่ได้นะครับดูกับด้านหลังครับนี่ครับ นี่คือด้านหลังครับมีการเหี่ยวการยุบการย่นนะขอบอย่างนี้ครับ ขอบก็จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับ นี่คือลักษณะของพระสมเด็จคลังนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ไปเปิดตำราวัดระฆังนะครับ นะครับไปเปิดดูครับหรือหนังสือ พระสมเด็จพระคลังนะครับนะครับ ของนี้ก็ได้เล่มไม่แพงครับถ้าของ ของ อะไรนะ ของพิมพ์หนังสือของไอ้ สำนักพิมพ์คตินะครับ ก็คือไม่แพงเล่มเล็กครับไม่แพงถ้าเล่มใหญ่แพงครับ ที่นี่เราจะมีเล่มใหญ่เล่มใหญ่เล่มเล็กมีมาครับเล่มของวัดระฆังมีครับ สวยงามครับ แต่ต้องตีโจทย์ให้ออกเลยนะครับดูตำราต้องดูว่า พระที่ลงไป กับของของเราครับ มันจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ เพราะพระทุกองค์พระสุรครังเขาบอก ทุกองค์ไม่มีเหมือนกันนะครับ เพราะพระพระเก่ามันจะงอกจะจะยับจะย่นมาไม่เหมือนขึ้นไม่เหมือนกันอยู่แล้วละครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่คือลักษณะของด้านหลังพระสุรครังยุคสร้างสองสี่หนึ่งสี่ นะครับเป็นเนื้อแบบนี้ครับ ขอบขอบบางองค์ก็ใช้มือใช้เล็บกด ตัดคือบางองค์ก็ขอบนะครับขอบขอบเขาจะใช้ คนแกะไม่พิมพ์คนถอดพิมพ์ก็จะใช้แต่งแต่งขอบเลยครับนี่ครับ รอยแต่งขอบนะครับแต่งขอบ ใช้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  ปลายเล็บขูดนะครับแต่งขอบนะครับนี่ครับ แต่งขอบนะครับ ที่เศษข้างแต่งกำแพงนะครับ แต่งขอบนะครับ แต่งขอบ เดี๋ยวผมจะลงขยายให้ดูนะครับเดี๋ยวในกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ ครับขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครับนี่ครับ ดูครับนี่คือการเหี่ยวหดแห้ง เป็นแตกลายของโลกนะครับดูครับ นี่ครับ ดูคราบเน่าครับตรงพระกันท่านแบบใบหูพอดีครับมีคราบเน่าครับนี่ครับ นะครับพอดีเลยครับเห็นไหมครับ นี่คือความเก่านะครับดูครับ สวยงามครับดูครับ เราจะดูคราบเก่านะครับดูครับ บวกขึ้นไม่เหมือนกันนะครับเพราะเนื้อมีปูนสุกปูนดิบไม่เหมือนกันนะครับการขึ้นแคลไซต์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางองค์มีน้ำอ้อยเอน้ำมันไอ้น้ำมันตะอิ๋วเยอะก็ขึ้นแคลไซต์ยากหน่อยนะครับแล้วแต่แล้วแต่ เดี๋ยวผมทุกคุณขาวๆทั้งหมดนะครับนี่ครับ นี่คือยุบยุบลงไปเลยครับ ยุบ ยุบลงไปครับ ตอนนี้ขาวๆเนี่ยจะเป็นผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณธรรมคุณสังคุณท่านนะครับ นะครับนี่คือแคลไซต์งอกครับ นี่จะตกผนึกงอกขึ้นมาเป็นลักษณะนี้ครับ สวยงามครับ การม้วนครับม้วนเข้าไปข้างในครับนี่ครับ นี่ครับม้วนครับนี่ครับลักษณะการม้วนครับ นี่การม้วนเป็นลักษณะนี้ครับ ม้วนเข้าไปครับนี่ครับม้วนเข้าไปครับ สวยงามครับ เนี่ยก็ม้วนครับเนี่ยม้วนเข้าไปในครับลึกเลยครับ ซูมเข้าไปครับลึกนะครับม้วนเข้าไปครับ เป็นขม้วนครับ ม้วนหมดแล้วครับ สวยงามครับ ปกตินิดเดียวครับนี่ครับถึงหนึ่งครับ เห็นแทบไม่ไม่ชัดเลยครับครับโดนขอบพอดีครับ นี่ครับ โดนขอบแล้วขาวๆก็เลยสีขาวๆก็เลย สีขาวๆเนื้อผ้าขาวเลยมองไม่เห็นของสีเลยครับพอเราภาพรวมแรกเราเห็นนะครับ พอมาขยายภาพสโคปไม่เห็นนะครับ นี่ครับ มวลสารนะครับ เหล็กไหลผงไพดำครับ การงอกตัวผนึกนะครับตกผนึกของแคลไซต์ครับไหมครับ มีอยู่ด้านในก็มีครับเห็นไหมครับ เนื้อนี้เนื้อแกร่งมากครับ สวยงามครับ ดูด้านหลังอีกนะครับ โอ้การยับกันเยอะเยอะครับ ดูด้านหลังท่านครับเหี่ยวหดแห้งดูครับ มีการงอกตัวครับนี่ครับตกผนึกติดหลุมนะครับนะครับ นี่คือแคลไซต์ตกผนึกนะครับ คือต้องอายุจริงๆครับถึงจะได้สีขนาดนี้ครับดูมีสามเม็ดนะครับนี่ นี่ครับหนึ่งสองสามนะครับนะครับ ต้องใช้อายุครับเยอะเลยครับโอ้โห นี่คือการวัดด้วยกันแคลไซต์ครับมีคราบเน่าครับ เล็กนิดเดียวครับ นี่ครับ อยู่ไหนครับ สวยงามครับดูครับ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับนี่ครับดู ดูการตกผนึกนะครับดูความแกร่งนะครับนี่ครับ นี่คือการตกผนึกคืออายุต้องมากมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่ขึ้นได้ขนาดนี้ครับ นี่คือหลักวิธีการดูครับนี่ครับ การตกผนึกนะครับ ใช้แคลไซต์นะครับ นี่คือมวลสารนะ พวกนี้มวลสารนะครับพวก มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอ้โหเป็นก้อนเลยครับนี่ครับเป็นก้อนเลยพวกนี้คือ คือมวลสารคือเป็นการตกผลึกของแคลไซต์แล้วก็มีมวลสารอยู่ข้างในครับ นะครับตกผลึกด้านนอกก็แคลไซต์ทับถมเลยครับ นี่ครับสีคือสีนี้ก็คือแคลไซต์เห็นไหมครับต่อไปนี่ตรงสีแดงๆพวกนี้จะมองไม่เห็นพวกสีส้มพวกนี้ครับ สีพวกแคลไซต์เป็นพวก พวกคราบดินศักดิ์สิทธิ์จะมองไม่เห็นเพราะแคลไซต์เขาซึมงอกไปหมดแล้วครับ ซึมงอกแล้วก็ก็ตกผลึกนะครับแล้วก็จะปิดหมดเลยครับเห็นไหมครับนี่ก็ยังพอมองเห็นนะครับนะครับมองเห็นนะครับ นี่คือเขาเขาจับเป็นก้อนแล้วครับจับเป็นก้อนได้แล้วครับ นะครับจับเป็นก้อนต่อไปเนี้ยนี่เขาจับเป็นก้อนแล้วครับ ก็ยังใสอยู่นะครับต่อไปก็ถ้าจับได้อย่างนี้ก็มองไม่เห็นนะครับนี่เห็นไหมครับเป็นชั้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 นนี่ครับนี่คือที่บอกว่าเป็นแคลไซต์ไม่ใช่พวกเส้นกรวดเส้นอะไรนะครับที่ แคลไซต์ที่มีอายุมากกว่าร้อยร้อยห้าสิบกว่าปีตกผลึกนะครับการตกผลึกของแคลไซต์ครับนี่แหละครับ บางคนบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่พวกเป็นก้อนหินเป็นก้อนกรวดเป็นก้อนไม่ใช่ครับนี่คือแคลไซต์อายุมากกว่าห้าสิบปีจะเป็นลักษณะนี้ครับ จะเป็นแคลไซต์ที่ขึ้นได้มากจะเป็นลักษณะนี้ครับ นะครับนะครับ ดูกันไต่ครับดูไต่ระดับนะครับนี่ครับนะครับเขาไม่เสมอกันนะครับนี่ครับ ท่านก็มาเทียบกับเขากำลังขึ้นนะครับที่กำลังขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับมาเทียบตัวนี้ครับนะครับ นะครับจะได้เข้าใจครับบางคนดูแคลไซต์ไม่เป็นนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแคลไซต์ครับเห็นไหมครับนี่เขาก็เริ่มขึ้นเริ่มตกผลึกผลึกผลึกเรื่อยตกผลึกไปเรื่อยๆครับงอกทับถมทับถมเนี่ยอันนี้ก็เริ่มแข็งแล้วครับนะครับสีเดียวตะกี้สีเดียวกันนะครับเอาถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะขยับให้ดูครับนี่ครับสีที่จำไว้นะครับนี่สีที่จำไว้นะครับ ทีนี้ท่านผมก็ขยับนะครับ ขยับมาดูครับเห็นไหมครับสีเดียวกันนะครับนี่ครับนะครับไม่เท่ากันนะครับเหมือนกันครับ พออายุอันไหนได้ที่ขึ้นได้มากเขาก็จะ ขึ้นเป็นก้อนนะครับนี่เป็นหลุมนะครับอย่างล่างนี้อันนี้ลงปิดยังปิดไม่หมดเลยข้างล่างนี่ครับปิดไม่หมดเลยนะครับ นี่คือแคลไซต์นะครับนี่ครับทั้งหมดเลยครับนี่นี่ครับ บอกถ้าพระอายุไม่ถึงร้อยห้าสิบปีขึ้นไม่ได้เป็นอย่างนี้ครับทั้งหมดเลยครับ นี่แหละคือวิธีการพื้นฐานการดูง่ายๆครับ ท่านจะไม่ต้องดูอะไรมากครับ เดี๋ยวถ้าถ้าจะดูแคลไซต์ต้องดูแบบนี้ครับนี่ครับนี่ขึ้นยังไม่อายุไม่มากยังปิดไม่หมดนะครับอันนี้มากแล้วครับสีแตกต่างกันนะครับ มากก็เป็นร้อยปีหมดแล้วครับมี มีเศษผ้าแตกพระกำแพงแน่นอนเลยครับ นี่ครับ นะครับ เศษผ้าแตกพระกำแพงนะครับนะครับนี่แหละเป็นหลักธรรมชาติครับ ครับอะไรดำๆครับ โอ้ภาพ ความเก่าครับ ที่เราก็ไม่กล้าต่อไปครับเพราะว่า บางอันก็ไม่ชัดนะครับเขาเล็กมากครับตะโขกมาแทบจะแตกเลยครับเพราะ เล็กมากครับ นี่ก็มวลสารครับนี่ครับ เราใช้ทับแล้วครับแทบจะมองไม่เห็นแล้วครับ เป็นเหลืองครับนะครับ เราใช้ก็ทับถมหมดแล้วครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ